มาดูผลกันจากคลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปก็คือได้ทำการทดลองแยกหอยเนี่ยออกไปเป็น3ถ้วยในแต่ละถ้วยก็จะใส่ไข่ปลาที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวจะมาดูว่าไอหอยเนี่ยมันกินไข่ปลาของเราหรือเปล่า ก็คือถ้าสมมุติว่าผลออกมาแล้วน้องหอยกินไข่ปลาก็อาจจะต้องทำการ ย้ายออกนะ ก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อในอ่างเน่าของเรา แต่ถ้าน้องหอย ไม่ได้ยุ่งกับไข่ปลาก็อันนี้อาจจะได้รับการพิจารณาให้อยู่ต่อ โอเค เรามาดูที่ถ้วยแรกกันก่อนเลย ถ้วยแรกเป็นถ้วยที่มีแต่ไข่ดี เท่าที่ผมสังเกตดูไข่ปลาก็ อยู่ปกติ ดีนะ เขาไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไข่ปลาเลย แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าถ้วยที่2ซึ่งเป็นถ้วยที่มีแต่ถ้วยที่มีทั้งไข่ดีแล้วก็ไข่เสีย สิ่งที่หายไปก็คือ ไข่เสียหายไปหมดเลย เหลือแต่ไข่ดีไว้ แล้วก็ที่พีคไปกว่านั้น นี่มีลูกปลาฟักแล้วด้วย1ตัว ระหว่างที่เราทำการทดลอง โอเค ต่อมาถ้วยที่3ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็คือว่าถ้าถ้วยที่2เนี่ยหอยเขากินไปแต่ไข่เสีย เพราะฉะนั้นถ้วยที่3เนี่ย ที่มีแต่ไข่เสียเนี่ยก็จะไม่เหลือไข่ให้เห็นเลย สรุปผลการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็ น้องหอยพวกนี้นะครับ ก็จะได้ไปต่อในอ่างเน่าของผมนะครับ ผมก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับเขา แต่ถ้าเขาแพร่พันธุ์เป็นปริมาณที่ ดูแล้วว่ามันเยอะมากเกินไปอันนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องตักออกบ้างบางส่วนนะครับ ก็สรุปก็คือว่าเขาไม่กินไข่ปลาที่เป็นไข่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าไข่เสียที่แบบขึ้นเชื้อราหรือฝ่อแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะจัดการให้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยในการเก็บพวกเศษอาหารได้ด้วยนะครับ แจ๋วมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม Aqua Hub ได้ทั้งทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Aqua Hub ขอบคุณครับ